พี่สมรเห็น
สวัสดี
พี่สมรเห็นค่อยไม่เห็น ไม่รู้ภาพนิ่งหรือเปล่า แต่ค่อยไปดูไก่แล้วไก่มันตายแล้ว
สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ดา กกอกนะคะ วันนี้แม่ดาจะมาปอกมะพร้าวนะคะ
เปรี้ยว เปรี้ยวครับ
มัดไปเลย
ปอกมะพร้าวก่อนเด้อ
เมื่อคืนก็นัดทุกคืน
เอาไว้เหรอ
นอนทุกคืน เปรี้ยว
ปอกมะพร้าวขายนะคะ วันนี้มีคนสั่งมะพร้าวเนาะ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวไปทำงานเหรอลูก
สั่งมะพร้าว ต้องปอกให้เขาค่ะ
ชนรถหมูไม่ใช่รถไก่ใช่ไหมเมื่อกี้
รถหมูค่ะรถหมู
รสหมู
เรือรถไก่เนาะ
ดูนั่งปอกมะพร้าวนะคะ
รสไก่ต้องเป็น น่องไก่น่องไก่ตอนเย็นเย็น
ปอกยากเหมือนกันนะคะปอกมะพร้าวเนาะ
มันจะพี่มันจะพูดว่าอย่างนี้เหรอแม่
พรุ่งนี้เขามา
คนขายจะพูดว่าอย่างนี้เหรอคะพ่อค้า
พูดว่ายังไง
น่องไก่น่องไก่ตอนเย็นๆสัตว์
อ๋อน้องไก่บ่
น้องไก่มีทุกอย่าง เนื้อสดเนื้อสดปลาหมึกปลาอะไร
โอ้ย กว่าจะปอกได้แต่ละลูกนะคะเหนื่อยเหมือนกันเด้อนี่
เปรี้ยวมาแล้วนะคะเข้าไปเอามาจากบ้านนะคะเมื่อกี้นอนอยู่ที่บ้าน แม่ไปตามมาแล้วรอบนี้
โอ้โห แน่นจังเลย
ครับพูดแล้ว อ่าแม่ดาก็อินกับการผ่ามะพร้าวมากเลยนะคะ
ผ่ามะพร้าวค่ะ
นั่งผ่าเลยไม่มีแรง
ไม่มีแรงหมดแรงค่ะ
หมดแรง
ปลายากเหมือนกันเด้อปอกมะพร้าวน่ะ
ทุ่มเท ทุ่มเทขนาดไหนมาดู โอ้ไม่มีแรง ให้คอยผ้าให้บ่จักหน่วยลองเบิง
ลองไป
เดี๋ยวจะพาหน่วยนั่นเสร็จก็ได้
จ้าจ้า
เดี๋ยวก็เบิง sample เจ้าอยู่
เดี๋ยวมาลองดูเด้อ
จ้า
ไม่มีแรงเลยเนี่ย
เวลาหมดแรง เอาเอาอีกสองตีมือมาจับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำเหมือนท่ากลางวันสิ
เดี๋ยวก่อน
ทำแบบกลางวันอีกสองมือจับ
จะหมดแรงแล้ว
ไม่ใช่ทุนโดนหวยกินเหรอ
ไม่
ไม่ได้ซื้อ
ซื้ออยู่แต่ไม่เยอะ
อืม
ซื้ออยู่แต่ไม่เยอะ ตัวละ
อืม
จ้า
สิบยี่สิบ
อืม นึกว่าหมดสภาพจากการหวยไม่ไม่ถูกหวย
ไม่ใช่หมดแรงเพราะว่ามันปอกเยอะแล้ว
เออ โอ้ใครสงสัยแม่ดากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ
เออกดไลค์ให้ด้วยเด้อ
เอฟซี ก็ถูกนะพี่
ทุ่มเทมากเลย
สงสารไม่ได้
ที่หนูนา
นะคะแม่ดาเพราะว่าผ่าเยอะเลยวันนี้
เอฟ ซี ถูกเยอะเลย
เนอะ
ไม่ซีถูกเยอะไหมเสือ
แม่ดาผ่าไว้เยอะแล้วก็เลยเหนื่อยนะคะ
ก็เรา ก็เราบอกว่า
เรียกทูกเราอ่ะเอฟซีถูกหลายคนนะ
ผอมแห้งแรงน้อยด้วย
อ่า
เนอะเขาซื้อเป็นเนาะ
มีรถแต่
ไม่ก็เราบอกว่านั้นน่ะเจ็ดหกหกเจ็ดน่ะบอกว่าหันหัวขึ้นเนาะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เอฟซีซื้อเป็น อืม อืม
ทีนี้ลองมาแกะดูกันนะคะ
จะนั่งในท้อง
เอา
ไซส์
แม่ลูก
สองตีนเอาสองแล้วสี่แล้ว
สี่แล้วนะคะ นี
อ่
แล้วเอา
่
า
ที่กระป๋องกระป๋องของ
อืม
กว่าจะงัดออกนะคะ
แม่นี่
หมดแรงนะคะหมดแรงยูทูบเบอร์หมดแรง
ก่อน
โอ้โห
ไม่ใช่หมดแรงเพราะหวยไม่ถูกนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
แต่เพราะว่าผอมแห้งแรงน้อยเองนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะอืม
อืม
ผอมแห้งแรงน้อย
เอาน้ำหนักค่อยไปสิบกิโลค่อยไม่คิดตังค์หรอก ก็ให้ฟรี
นี่นะคะ ได้แล้วนะคะ
แม่ดาได้แล้วค่ะ
โอ้กว่าจะได้แต่ละลูกเนาะ
เอาสวยจังเลย
ไม่ใช่เรื่องง่าย
สวยมากเลยนะคะแม่ดาโอ้โห
นี่ออกมาแล้วนะคะ
ชูขึ้นชูขึ้น ชูขึ้นชูขึ้นสวยๆนะอ่ะชูขึ้นชูขึ้นได้แล้วค่ะนะคะ
ได้แล้วนะ หนูน่าลองแซมเปี้ยนดูสิ
หนูนาจะ sample ดู <laughs> แม่ดา sample แล้วหนูนาจะ sample ดูนะคะ
นี่นะคะมาดูหนูนาปอกนะคะ
มาดูว่านะฮะคลิปนี้จะใช้เวลาถ่ายทั้งหมดกี่นาทีนะครับ ไม่มีการตัดต่อไม่มี stand-in ไม่มีตัวแสดงแทน
มาดูนะคะว่าปอกมะพร้าวมันจะยากหรือมันจะง่ายนะคะมาปอกดูนะคะ
ไม่มีเอฟเฟกต์ คอยดูนะครับ การปอกของหนูนาพาไปดูนะฮะ ส่วนของแม่ดานั้นนะฮะปอกไปแล้วนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะฮะ เก้าลูกนะฮะใช้เวลาแค่ประมาณสิบนาทีเท่านั้นนะฮะ มาดูนะฮะ
ไม่ได้แค่สิบนาทีเองเหรอ
มาดูหนึ่งลูกของ หนูนาพาไปดูนะครับจะ
มาดูนะคะ ว่าจะใช้เวลา
ใช้เวลากี่นาทีนะฮะ สามชั่วโมง
จะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะอุ้ยไม่ถึงไม่ถึงนะหนูนา
<laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นนะฮะ
หนูนาก็เก่งอยู่นะคะเนี่ย
ลุ้นว่าพี่หนูนานะฮะจะใช้เวลากี่นาทีปอกฮะ ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีนะครับ
อืม ได้แล้วหนึ่งรอบเนาะ
ได้แล้วหนึ่งรอบนะฮะ มองมือดีๆนะฮะ
นี่นะ master master
<laughs> อันนี้คือผลงาน Masterpiece นะฮะจากแม่ดานะครับ อันนี้เราสามารถเอาเปลือกหรือว่ากะลามะพร้าวเนี่ยฮะไปปลูก อะไรนะ
ปลูกกล้วยไม้
ปลูก
เออปลูก
บอกไม่ได้
กล้วยไม้จ้ะปลูกกล้วยไม้ได้ค่ะ
กล้วยไม้นะฮะ ถึงไม่ได้ปลูกกล้วยไม้ก็ปลูกดอกไม้อย่างอื่นได้นะปลูกคุณนายตื่นสายอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะทำให้เหมือน master นะคะ
บางทีก็ปลูกไอ้อะไรนะหนวดฤาษีนะครับ
จ้า
ได้หมดเลยนะที่มันเป็นพืชตระกูลที่ใบ ที่มันใบทิ้งตัวนะได้หมดเลยนะครับ
โอ
ผ่านไปแล้วเกือบสอง้นาทีนะฮะ
หนูนาก็เก่งไม่ย่อยเลย
รอบที่สองยังไม่สุดเลย
รอบลุ้นนะฮะรอลุ้นนะว่าพี่หนูนาจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ
นะคะเนี่ย มาเอาใจช่วยหนูนาด้วยนะคะ นี่นะคะ
อ้าวได้สองรอบแล้ว
โอ้สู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 ้
รอบที่สาม
หนูนาสู้สู้
รอบที่สามรอบสุดท้าย ถึงก้นแล้ว อย่าลืมมันก้นเป็นแบบนี้
อันนี้ลืมมองมือซ้ายของตัวเองนะฮะ
จ้ะ
เอามองมือขวานะฮะมือขวาเอาพี่หนูนาถนัดซ้ายบอก
ถนัดซ้ายค่ะ
อ๋อหนูนาถนัดซ้ายนะคะ
พี่หนูนาถนัดซ้ายนะฮะต้องใช้นะจับ
มือขวา อาจคนมองอาจจะคึกเครื่องหน่อยนึงนะ
เมมเต็มอดถ่าย
อาจจะเกะกะลูกตานิดนึง
อดถ่ายเลยเหรอ
<laughs> เมมเต็ม
นี่นะคะนี่นะคะ
ลืมลบจับดากลืมลบลืมลบคลิปเก่าโอ้ย
ไม่
มาลุ้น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 
เต็มเหรอ
ลืมลบคลิปเก่าไงมันค้างอยู่ตั้งหลายหลายคลิป
ตอนนี้เหนียวแล้วเพราะมาติดก้นแล้วเหนียวแล้วนะ
อ่ามันจะติด
เพราะเราจะไม่ให้มันขาดเนาะ
จ้ะมันจะติดเหนียวเหนียวแน่นแน่นนะคะ
เราต้องระวังไม่ให้ก้นขาดด้วย
สมัยยังเล็กๆเขาจะดอกกันไง บายบายที่
ง่ายไหมหนูนาง่ายไหม
มันก็เหนื่อยอยู่นะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยจริงสิ
แต่ตอนแกะเขาจะได้เหมือนเจ้าไหมเขาจะไม่ขาดเหรอ
ปอกมะพร้าว ปอกมะพร้าวมันไม่ได้เรื่องง่ายเนาะ
ทำที่ไม่ให้มันขาดเนาะ
อ่า อ่า
ได้สามรอบแล้ว
เร็ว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 
เดี๋ยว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  หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเมื่อกี้เมมเต็ม พักก่อนพักก่อนพักก่อน
ได้ครบสามรอบแล้วนะ ต่อไปก็เป็นการแกะ
อ่าแกะเลย
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ
เอาผ่าก่อนอีก
เหรอไข่ ผ่าย้อนกลับเหรอ
ไม่ตรงหัวมันน่ะ
ตรงหัวมันยังไม่ฉีกเหรอ
อืม
คุณครูบอกว่า ตรงหัวยังไม่ฉีก
ต้องหัวสำคัญเพราะต้องใช้แหก
จ้า
ใช่
นะต้องหัวต้องกว้างๆเพราะเราต้องใช้มือแหกนะครับ
ถ้าไม่งั้นดึงไม่ออกนะคะ ต้องใช้แรงเยอะนะคะ
โอ้
ดึงนะคะ
ใช้แรงไม่เยอะไม่ถึงเกณฑ์นะ
จ้า
อืม
เพราะตรงนั้น
ก็จะดึงยากแล้วเสียเวลานะครับ
ตรงหัวมันจะหนาไงตรงหัวมันจะหนา
แล้วออกมาก็มันจะกะลาไม่เกลี้ยงแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
คือไม่ต้องหลอดไม่ต้องไม่ต้องหันอันนั้นอยู่เนาะหลอด
อันนี้ขายลูกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลูกละยี่สิบค่ะ
ลูกละยี่สิบบาทนะครับ
เยี่ยมมากเลยไม่ได้ผ่า
เป็นเป็นมะพร้าว ที่ใช้ขูดเอาเนื้อไปทำแกงทำกับข้าวทำขนมทำอาหารนะฮะ
ค่ะ
ลูกละยี่สิบบาทนะฮะลูกโตๆนะครับ
สวยมากเลยนะ
สวยมากนะฮะ
อืม
ลูกใหญ่มากนะลูกประมาณกี่โลเนาะเนี่ย
คงจะโลกว่า
มันมีน้ำไหมข้างในอ่ะ
แกะได้ยังไม่ได้แกะได้ยัง
มี
แล้วก็กินน้ำได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
อ้าวเหรอ
อืม แกะเลยแกะเลย
อ้าวนะพี่หนูนากำลังแกะนะครับ ถือว่า
จะต้องไม่
อ้าวอ้าวไซส์แรง
ไวนะฮะถือว่าไวนะสำหรับมือใหม่นะครับ
ไซส์แรงไซส์แรง
มือใหม่จริงๆนะคะ
โอ้ยแม่ดาใช้สองมือสี่มือเลยนะคะแม่ดา
มือใหม่จริงๆอ้าวนะฮะ
ไม่ได้ใช้สี่มือ ไม่รู้สี่มาจากไหน
<laughs>
หนูนาใช้สอง
<laughs> แม่ดาต้องใช้สี่มือเลยนะคะกว่าจะดึงออกนะคะ
แต่ว่าไม่ได้สวยออกมาแล้วได้ขายได้เลย
ค่ะ
ไม่ได้แกะแต่ว่าไม่ได้ขายได้
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวขายได้เลย
ดึงดึงจากกะลาครั้งเดียวนะฮะก็มาตั้งขายแบบนี้ได้เลยนะฮะ
ดึงจากกระ ออกมาขายได้เลย
ค่ะ
หนูนาใช้สอง
แต่ของพี่หนูนามาลุ้นกันต่อว่าต้องทำยังไง่นะฮะเฮ้ยใช้ได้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 
นี นี่นี่ได้แล้วสวยแล้วนะคะ
ไม่ได้ใช้สี่มือหนูนาอ้วนหนูนาใช้สองมือ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ฝีมือโอเคเลยนะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้
โอเค
โบเซโบเซขานะเหยียบ
สวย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 
ไว้
มี
เฮ้ยโอเค
สวยแล้วนะคะ
สวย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 ใช้ได้นะฮะ
อ่าดูสภาพดูสภาพ
สวยเนาะ
โอเคเลยโอเคเลยโอเค
ถูกต้องไหมอันนี้ผ่านไหมไม่ได้ผ่านไหม
ค่ะผ่านค่ะผ่านผ่านผ่าน
ผ่านผ่านผ่านอ่ะดูใกล้ๆหน่อยนะขอดูใกล้ๆ
โอ้
เหมาะสำหรับ
หน่อย
ยดีใจเนาะดีใจ
เหมาะ
สวยสวย
นะเจ้า
สำหรับปลูก
สวย
ยาย
ผ่านผ่าน
ปลูก
ผ่าน
ใช้งานได้นะฮะ
กล้วยไม้หรือว่าปลูกอะไรก็ได้ค่ะ
สภาพดีนะคะ
ค่ะค่ะเออ
ใช้งานได้อ่ะเปรียบเทียบของแม่ดาอ่ะถือมาเปรียบ
ผ่าน
ค่ะ
เทียบ
ดีใจ
เปรียบเทียบที่ของมาสเตอร์
แน่
เออนะใช้ได้เลยนะฮะ
นี่มาสเตอร์
นี่นะคะค่ะ
เพียงแต่ว่าของพี่หนูนาจะมีรอยมีดเยอะหน่อยนะฮะ
อ๋อได้
ความถี่
หลายรอบ
ค่ะ
จะเยอะหน่อยหลายรอบหน่อยนะฮะแต่ว่าโอเคนะครับ
แต่ก็สวยนะของหนูนา
ความถี่เยอะใช่ไหม
สวยสวยสวยก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ
สวย
โอ
ฮะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
เค ผ่านนะคะ
ผ่านผ่านนะฮะ
นะคะสวัสดีค่ะ
ตรวจอันนี้